ครับสบายดี สบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้องเมิดสุผู้สุคน มื้อนี้พรก็เดินทางมาที่บ้านน้องแดงอีกแล้วเนาะเพื่อมาเยี่ยมยามน้องแดงแล้วก็ครอบครัว เห็นว่าเมื่อวานนี้เพิ่นกำลังสิเทพื้น ก็เลยมาอัปเดตพื้นเรือนเพิ่นเนาะว่าฮอดไสแล้วสำเร็จแล้วหรือยังเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องพรก็สิเข้าไปหาเพิ่นเลย สบายดี สบายดีน้องหลาโดยเฮ็ดหยังอยู่
บ่ได้เฮ็ดหยัง
พักผ่อนบ่
โดย
เออ มื้อนี้มีคนมาหาหลายบ่มื้อนี้
หลาย
หลายแฮง
โดย
เออ คือสิแม่นอั่นเขาเจ้าเมือหมดแล้วเนาะ
โดย
ไปเห็นอ้าวว่าบ่มีทีมงาน <laughs> คิดว่าบ่มีผู้มาหาซะดอกเหงาเด้บ่มีผู้มาหานี่ บ่ได้เหงาติมื้อนี้
บ่
<laughs> มีคนมาหาคือเก่าเนาะ
โดย
อืม มีไผแหน่จื่อได้บ่ไผมาหานี่
จื่อบ่ได้
อ้าวคือว่า
แต่งได้บ่ปลาเข้าดิ
จักคนจื่อได้บ่จักคนอะมีไผแหน่ไล่มา หึมีไผแหน่ อ้ายผู้มีอ้ายพามีมาบ่
มา
อ่าเบาสีมาบ่
มา
อ่าไผอีกน้อสาวเดือนมาบ่
มา
อ่ะสาวเดือนก็มาไผอีกบัดนี้ มีไผอีกแหน่บัดนี้บ่าวเวียงเด้มาบ่
บ่เห็น
อ๋อแสดงว่าบ่าวเวียงยังบ่ทันได้มา เออเพิ่นคือสิมาตามหลังเอื้อยเนาะ
เวียงมันเอามาแต่เช้าคุณเลยเมื่อต่อ
เออ โอ
แล้วแล้ว
้
แล้วแล้วใหญ่มา
โดย เอาสบายดีเด้อแม่เด้อ
สวัสดี
<laughs> เอ้ยหาก็เห็นแม่เพิ่นเนาะสบายดีเอื้อยเฮ็ดหยังน่ะเอื้อย
ไปกิน
เออเฮ็ดกินบ่ โอ้เฮ็ดกินหยังหั่น
หมู
ซี้นหมูบ่
โดย
เออ ได้ซี้นหมูแต่ใส่ไข่เบิ่งได้บ่สุกแล้วบ่หรือยัง
สุกแล้ว
เออเพิ่นคั่วเอา อืม
มาได้แต่งเลยว่าบ่เข้านี่
คั่วซี้นหมูจ้ำแจ่ว
บ่ซ่า
<laughs> ช่างกำลังสิกินข้าวบ่สบายดีเด้อช่างเด้อ
แล้วได้
สบายดีเด้อช่าง <laughs> ช่างหิวข้าวเลยเพิ่นน่ะเอ้าแต่งคำพาข้าวให้ช่างกินก่อนซั้น มีหยังมีแจ่วแล้วก็มีซี้นหมูเนาะมื้อนี้เนาะ มีคั่วซี้นหมู ช่างจักคนเพิ่นมาเฮ็ดน่ะเอื้อย
สอง
สองคน โอ้ ถือว่าไวเด้อเนาะเราย่างมาเมื่อกี้นี่ใกล้สิสำเร็จแล้ว ช่างนี่ก็ไวไวไวยอมรับเลย เอ้าให้เอื้อยเพิ่นแต่งพาข้าวสู่ช่างกินก่อน เด้อเอื้อยเราสิออกไปอั่นเลาะเบิ่งเด้อ ออกไปเบิ่งก่อนว่าช่างเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วบ่หรือยัง
คนว่าจะเทพื้นนี่เทพื้นตัวนั้นกับตัวนี้ได้นี่
สบายดีเด้ออ้าย สร้างบ่
แม่
โอ้สบายดีเด้อ
เออสบายดีสบายดี
อันเทิงอีหยังนี่ก็สร้างเป็นคนเฮ็ดบ่
แม่น
โอ
จนหอ้บเลย
จนหอบเลย มื้อนี้ทางพรก็มาอัปเดตพื้นเรือนน้องแดง พื้นเรือนน้องแดงก็สำเร็จแล้วเนาะสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังบ่ทันได้แห้งเทื่อเนาะ แต่ก็ยังบ่ทันได้แห้งเทื่อ ต้องถ้ารอให้มันแห้งคือสิแม่นตอนค่ำพู้นแหละเนาะ ช่างเพิ่นก็เร่งมือเฮ็ดให้จนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เป็นห่วงน้องแดงเนาะเป็นห่วงน้องแดง อยากให้มีสถานที่ อยากให้มีสถานที่แบบ อ่าบ่อนนั่งบ่อนอยู่บ่อนเซา เอ้าสบายดีเอื้อยอีกเทื่อหนึ่ง <laughs> โดยเป็นจั่งใดเอื้อยดีใจบ่
สบายดีเอื้อย ดีใจอยู่ไปชิโนบ่
โดย <laughs> แล้วแหละเนาะ
อืม
ป๊า
ไปตลาดบ่
โอ้ยังยังบ่ทันได้ไป
บ่ได้ไป
ตั้งใจมาหาก่อนนี่แหละ อยากไปบ่สิไปนำบ่
อยากไปอยู่ ไปหาซื้อพร
<laughs> สิพาไปฮะ
ไปซื้อหาซื้อพร
เออ เจ้าสิไปบ่ไปมื้อใด สิไปมื้อใด
ไปมื้อใดซะเจ้า
อ่า คันเอื้อยสิไปมื้อนี้ก็สิพาไป
เออไปมื้อนี้ก็ไป
ไปบ่
ไป
ไปตลาดเซโนอะ
ไป
อ่า
หาซื้อพร
เบิ่งเด้อตอนค่ำอาจสิบ่ทันได้เข้าตลาดเช้า
โดย
คันซั้นก็อั่น ไปแวะร้านก็ได้เนาะ
โดย
ร้านแถวตลาดเซโนเนาะ แล้วก็
โดย
แวะตลาดแลงบ่
โดยรัดเก่าก็ได้
ฮะ
นี่รัดเก่านี่มี
อ๋อ
พร
บ่อนตลาดเก่าก็มีแม่นบ่
โดย
โอ้ โดยโดยโดย โดย แม่น มื้อนี้มากับลูกสาว <laughs> โดย
อืม ลูกไผเอ่ย
อ่า ลูกของอ้าย
เออมาให้เจ้าเลี้ยง
บ่ มานำนี่แหละพ่อแม่เขาเจ้าก็อยู่คือกันอยากมานำ
เออ เออจะมา
แม่นแม่นอยากมา
โดยโดย
<laughs> โดย โอ้ ดีใจเด้อเนาะแล้วสำเร็จแล้ว
กินข้าวแล้วบ่นาง
ช่างเพิ่นมาเฮ็ดแต่เช้าพู้นบ่เอื้อย
โดยเฮ็ดแต่เช้าบ่ได้
โอ้ ถือว่าแล้วไวเนาะ
เช้าเอ้ย
ถือว่าแล้วไว
โดย
มื้อวานนี้เอาดินเข้าแล้วก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังเลยแม่นบ่ หาก็เริ่มมื้อเช้านี้ตัวเทนี่
หากเริ่มเช้านี่
เอ
น้ำก็
อ <laughs>
ตัก
น้ำก็ตักเอาแม่นบ่
ได้น้อง
โอ้ ตักอยู่หนอง
อืมน้องกุมกระทันนี่เด้
อ๋อ โดยแม่ย่ามาพี่ก่อนเด้อลูก แม่ย่ามาพี่ก่อนเด้อ
หัวมือใหม่ออกไปหัว
โอ้
ไปเบิ่งลิงเพิ่นว่า
ไปเบิ่งอยู่ไสน่ะ
อืมจักแล้วเพิ่นว่าเฮ้ยพาไปว่ะ
โอ
ตอนนั้นข้าวเวียกนี่ว่ะชวนไปแต่ก็อีแม่ไปเที่ยวหัว
้ โอ้ <laughs> อยากไปหั้นแหละเนาะ
อืม เออไปแล้วอ่ะ
<laughs> โดย
เอาข้าวเวียกนี่ว่ะอุ้มใหม่ไปเนาะว่ะ
เออ เราเฮ็ดแล้วสำเร็จก่อนจั่งค่อยไปหลิ้น
เออมือใหม่บ่ไปลูกเอ้ยเต็งว่ะ
โดย นั่นแหละ พ่อไปไสซั้นมื้อนี้
กินข้าว
กินข้าว
อืมเมื่อยเขาเมื่อยตักน้ำ
เออ <laughs> <laughs> ตักน้ำแต่เช้าพู้นบ่นี่
โดย
เออ เมื่อยแล้วเฮ็ดเวียก แต่ก็สู้สู้
โดย
บ่เมื่อยดอกเนาะ
โดย
อืม บ่เมื่อยดอก เพราะว่ายังได้กำลังใจบักหลายหลายหนึ่ง แต่ละมื้อมีคนมาหา
โดย
มื้อเช้านี้มี มีคนมาหลายอยู่บ่มื้อเช้านี้ มีหลายทีมงานอยู่บ่
มามาหลายอยู่ในซาเอ้ย
โอ
เขาเมื่อเขาว่าอยู่
้ เออเขา โอ๊ย เขาเจ้าก็เมือหั้นแหละเนาะ
เออเขาตักน้ำช่อย เขาว่าจะว่าอีแม่
<laughs>
เขาว่าอีแม่ตักน้ำเกลี้ยงงอมๆอยู่ว่ะ
ยัง เออ <laughs> โดย โดย โชคดีอยู่ซั้นนั้นมีคนมาช่วย
โดย
เราก็ไปหลายที่หลายบ่อนแหน่หั้นนะ ก็เลยเพื่อสิได้มาแวะ
โดย
อืม มาเห็นเรือนมาอัปเดต อั่น อั่น พื้นเรือนน้องแดงก่อนว่ะ
โดย
มาแล้วเห็นสร้างเฮ็ดแล้วแล้วก็ โอ้ ดีใจแล้วบัดนี้
โดย
เพราะว่าเราก็สิได้มีบ่อนอยู่เนาะ
โดยคอยดังไฟที่ลุ่มเลยนะคอยอยากดังไฟขึ้นสิเอากระสอบเข้าไปไว้เฮ็ดเฮือนครัว
มีบ่อนอยู่ แม่นแม่นแม่น มีเป็น อืมโดยโดยแม่นแหละ
เฮาบ่อยากเฮาบ่อยากตั้งเขาแล้วเฮาลงไปเกี่ยวมาพี่
เพราะ อา แม่นแม่นแม่น เพราะว่าหยังคันเฮ็ดครัวอยู่หั้นมันก็บ่คักเนาะ
อื้อบ่คัก
มันจักหน่อยผัดบ่อนนอนก็อยู่ใกล้กัน
ฮะ โดย
เรือนครัวบัดอยู่ใกล้ใกล้มันก็สิแบบ อั่น ให้กลิ่นให้หยังเวลาเรานอนหั้นนะ
โดย
เออ
นั่นแหละเฮาบอกกับบอกกับอ้ายสามีว่าเฮาว่า
โดย
กินได้เฮาว่าลูกเอ้ยว่าสิเอาข้าวลมนี้เฮาบ่ต้องขายดอกเฮาว่าปะไว้โลดว่าแม่จะไม่รับแม่หนึ่งกับแม่สิเกี่ยวว่าพี่ว่า
อา อ๋อ โดย
ว่ากับลูกแล้ว
โดย ดีแล้ว เพิ่นก็เฮ็ดให้ออกแบบงามสวยงาม
ฉันเอาอันนั้นหัวเอาบักกะตาดนี่ขังเลยจากสองแผ่นเรืออยู่บ่ค่อยนึ่งข้าวก็ย่าเฮาอ่ะ
มันมีบ่อน เออ
เฮาก็นึ่งข้าวเฮากินไป
โดย มันก็แบ่งโซนบ่อนนั่งนำพร้อม
เออเฮาก็มีเตา
เจ้าเอาตั่งนี่เข้าไปนั่ง พอได้นั่งกินข้าว
โดย
อืม เอาตัวโต๊ะหินนี่ โต๊ะหินนี่เข้าไปนั่ง
โดย
พอได้นั่งกินข้าว แล้วก็โซนหนึ่งก็เฮ็ดอั่น
เพิ่นสิเอาไปข้างพุ่นได้พู้นตัวกับห้องพื้นผู้ข้าง
อ๋อ อยากไปนั่งอยู่พู้นอีก <chuckles>
โดย
เออ ไปนั่งอยู่พู้นเนาะ มันเย็นเนาะ มันเย็นดีเนาะอยู่พู้น
โดย โดย
อืม แม่นแม่นแม่น ถูกต้องแล้ว มันเย็นดีอยู่พู้น
เพิ่นสิเอาเอาสิเอาปูนหัวนี่นี่ค่อยนั่ง
เด้อเด้อ อั่น เอื้อยเด้อ มาเห็นนี่ก็ดีมุกดีใจแล้ว
โดย
ดีใจนำ โดย <chuckles> ดีใจนำเจ้าที่เห็นมันสำเร็จเรียบร้อยแล้วหั้นนะ
โดย โดย
บัดนี้ก็มีแต่ อั่น ขังฝาหน่อยหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดเตาฟืนเตาไฟแล้วก็อยู่ได้เนาะ ดังฟืนดังไฟใช้ได้แม่นบ่บัดนี้
โดย โดย โดย
เออ มีเรือนครัวบัดนี้เนาะ
โดย
อืม มาเห็นก็ดีมุกดีใจแล้วเราก็ได้
แล้วก็ดีใจน้องสาวมาหาแล้ว
<laughs> โดย โดย จั่งใดก็สิขอกลับก่อนเด้อ
โดย
มื้อหน้ามื้อในคันผ่านมาทางนี้แล้วก็สิมาแวะมาหลิ้นนำอีกเด้อ
น้องสาวก็คือกันเด้อชวนอยู่เพิ่นสร้างรถไฟร่ำรวย
โดยโดยสบายดี โดย
ขอดีมีแฮง
โดย สิกลับป่าแล้วเด้อน้องแดงเด้อ
สบาย
โดย สบายดีขอบใจน้องหล้าขอบใจหลายหลาย
อยู่ดีมีแฮงเด้ อ
โดย มื้อนี้พรก็มาเห็นเรือนของเพิ่นเทพื้นเทหยังเรียบร้อยแล้ว มีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วก็ดีใจนำเพิ่น ดีใจนำครอบครัวน้องแดงเด้อ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ที่ช่วยเหลือทางน้อง ให้น้องมีเรือนอยู่ ให้น้องมี อ่า สถานที่บ่อนพักบ่อนเซาเนาะ ต้องขอขอบใจแล้วก็ขอให้เพิ่นมีสุขภาพที่เข้มแข็งเด้อ